การดูแลทางทันตกรรมในยุคกลางและช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อย แตกต่างจากความสะดวกสบายและถูกสุขอนามัยที่เราพบเห็นในปัจจุบันอย่างมาก หากไม่มีการให้ดมยาสลบใช้เครื่องมือทันสมัย หรือมีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก คนไข้ก็จะต้องทนทุกข์กับขั้นตอนที่เจ็บปวด และมักประสบปัญหาฟันผุและติดเชื้ออยู่เสมอ ดังนั้นหากเราย้อนกลับไปทบทวนประวัติศาสตร์ของการดูแลสุขภาพช่องปาก ก็นับเป็นการเตือนใจว่ามนุษย์เราได้ก้าวหน้ามาไกลมากเพียงใด รายการขนผีลุกในวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงยุคกลาง ยุคที่หากคนไข้นั่งบนเก้าอี้ทันตแพทย์เมื่อใด ก็มักให้ความรู้สึกหวาดผวา เช่นเดียวกับนั่งอยู่บนเครื่องประหารชีวิตก็มิปาน เกริ่นกันนะครับว่าในช่วงยุคกลางตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ห้าถึงคริสตศตวรรษที่สิบห้าประมาณคริสตศักราชห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยตลอดจนถึงช่วงคริสตศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยสาขาทันตกรรมยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นไม่มีสถาบันสอนทันตกรรมอย่างเป็นทางการและผู้ที่ประกอบวิชาชีพนี้มักเรียนรู้ด้วยตนเองหรือฝึกงานกับผู้ประกอบอาชีพอื่นโดยช่างตัดผมและช่างตีเหล็กก็มักทำหน้าที่เป็นผู้ถอนฟันเช่นกันเนื่องจากการถอนฟันผุเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาที่พบบ่อยที่สุดและสร้างเม็ดเงินเป็นกอบเป็นกำกระนั้นเนื่องจากไม่มีการดูแลทางทันตกรรมอย่างมืออาชีพผู้คนจำนวนมากจึงหันไปพึ่งพาการรักษาแบบพื้นบ้านแทนเพื่อจัดการกับอาการปวดฟันด้วยตัวเองด้วยการรักษาที่ไม่เป็นอันตรายในขณะที่บางอย่างก็กลับแปลกประหลาดเช่นกันตัวอย่างเช่นผู้คนเชื่อว่าการถูเหงือกด้วยโกบหรือการจูบกับลาสามารถรักษาอาการปวดฟันได้ วิธีการรักษาทั่วไปอื่นๆได้แก่การบ้วนปากด้วยน้ำส้มสายชูหรือการเคี้ยวสมุนไพรบางชนิดซึ่งเชื่อว่ามีคุณสมบัติทางยาแม้ว่าวิธีการเหล่านี้อาจช่วยบรรเทาได้ชั่วคราวแต่ก็มักไม่ได้ผลในระยะยาวอยู่ดีเนื่องจากเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุผลสุดท้ายก็จบลงด้วยการถอนฟันอยู่ดี ทีนี้เมื่อเราคิดถึงทันตกรรมสมัยใหม่เราก็จะนึกถึงคลินิกที่ดูดีมีเครื่องมือทันสมัยและขั้นตอนการรักษาที่แทบไม่เจ็บปวดใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามการไปหาหมอฟันในช่วงยุคกลางกลับแตกต่างออกไปและไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเนื่องจากใครก็ตามที่โชคร้ายและต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดฟันก็จะต้องไปหาช่างตัดผมซึ่งเป็นหมอที่ทำได้ทุกอย่างในยุคนั้น ด้วยความแตกต่างระหว่างช่างตัดผมกับศัลยแพทย์ในยุคกลางมีความคลุมเครืออย่างมากแม้ว่าช่างตัดผมจะทำหน้าที่เกี่ยวกับความงามเป็นหลักแต่หน้าที่ของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านเดียวเท่านั้นเพราะช่างตัดผมยังให้บริการต่างๆอีกด้วยเช่นการถอนฟันซึ่งจะทำโดยใช้ครีมเป็นหลักและไม่ผ่านการใช้ยาสลบแต่อย่างใดดังนั้นจึงเข้าใจได้ง่ายว่าทำไมการถอนฟันจึงเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ผู้คนต่างนึกถึง นอกเหนือจากนี้เมื่อความต้องการการผ่าตัดมีมากขึ้นช่างตัดผมจึงเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำหัตถการศัลยกรรมพื้นฐานโดยมักถูกเรียกให้ดูแลการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆเช่นการตัดแขนขาการผ่าฝีและการจัดกระดูกที่หักเพราะทักษะของช่างตัดผมมีความจำเป็นในช่วงสงครามและในช่วงโรคระบาดที่ความต้องการบริการทางการแพทย์เพิ่มสูงขึ้นทำให้พวกเขากลายเป็นบุคคลสำคัญและเข้าถึงได้ง่ายในสังคมยุคกลางแต่อย่างไรก็ตามหากช่วงนั้นช่างตัดผมติดภารกิจก็อาจต้องใช้บริการแพทย์สัญจรหรือแม้กระทั่งช่างตีเหล็กเพื่อถอนฟันซี่ที่เจ็บปวดออกไป และนี่ก็คือภาพบางส่วนของร้านตัดผมในสมัยก่อนเห็นได้ชัดว่าเป็นกระบวนการที่เรียบง่ายในฝั่งของผู้ทำไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยีอะไรมาแต่ได้ผลดีเกินคาดทว่าในฝั่งของคนไข้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่อยากนึกถึงและหวาดกลัวทุกครั้งที่จะต้องถูกถอนฟันหรือทำหัตถการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดเพราะในยุคนั้นไม่มียาชาและการป้องกันเชื้อโรคที่ถูกต้อง ส่วนเสาตัดผมลายทางสีแดงและขาวที่คุ้นเคยในปัจจุบันมีต้นกำเนิดมาจากวิธีการที่เรียกว่าการปล่อยเลือดซึ่งเป็นหนึ่งในแง่มุมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของช่างตัดผมวิธีการนี้เกี่ยวข้องกับการปล่อยเลือดออกจากร่างกายคนไข้มีจุดประสงค์เพื่อควบคุมโรคและการติดเชื้อเพราะเชื่อว่าการใช้เข็มเจาะและดูดเลือดออกมาจะช่วยกำจัดของเสียจากร่างกายจากนั้นช่างตัดผมก็ได้ใช้ผ้าคีริ้วซับเลือดได้แห้งหลังผ่าตัดนั่นจึงเป็นที่มาของแถบสีแดงและขาวบนเสาผ่าตัดในขณะที่เสาตัดผมเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องมือที่คนไข้จับไว้ระหว่างขั้นตอนการทำเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทีนี้กลับมาที่เรื่องฟันกันนะครับโดยฟันผุเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดในยุคกลางเนื่องจากสุขภาพอนามัยช่องปากไม่ดีและขาดความรู้เกี่ยวกับผลกระทบของน้ำตาลต่อฟันดังนั้นการถอนมันออกมาจึงเป็นวิธีการเดียวที่จะบรรเทาอาการปวดลงได้เพราะยุคนั้นยังไม่มียารักษาฟันผุที่มีประสิทธิภาพแต่ความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่ในยุคกลางยังไม่มีการนำยาสลบมาใช้แถมจะทำโดยไม่ใช้ยาชาใดๆอีกด้วยทำให้ผู้ป่วยต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดโดยระหว่างขั้นตอนการทำก็มักจะกัดหนังหรือยึดอะไรไว้ให้แน่นในขณะที่ช่างตัดผมถอนฟันออกมาซึ่งอาจใช้คีมดึงแล้วถีบตัวคนไข้ออกไปแล้วรากฟันที่เป็นจุดศูนย์รวมของเส้นประสาทหนึ่งในนั้นก็คือทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปยังสมองเกี่ยวกับอุณหภูมิและความรู้สึกเจ็บปวดภายในฟันนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไม คนไข้ถึงกรีดร้องเจียนตายแทบทุกราย จนกระทั่งปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ไนตรัสออกไซด์หรือก๊าซหัวเราะได้เข้ามามีบทบาทและถูกหยิบมาใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้น มันจึงถูกนำมาช่วยบรรเทาอาการปวดจากขั้นตอนทางทันตกรรม เนื่องจากไนตรัสออกไซด์ช่วยหน่วงให้ระบบประสาททำงานช้าลง ทำให้รู้สึกสงบและมีความสุข ช่วยลดความวิตกกังวล และช่วยให้รู้สึกสบายตัว ข้อดีอีกอย่างคือมันจะไม่ทำให้คนไข้หลับสนิทซึ่งยังสามารถตอบคำถามหรือฟังคำแนะนำของแพทย์ได้อีกด้วย ในด้านของการอุดฟันสำหรับผู้โชคดีที่ไม่ต้องถอนฟัน การอุดฟันก็ถือเป็นหนึ่งทางเลือกในการรักษา แต่ในยุคนั้นก็ยังห่างไกลกับการใช้เทคโนโลยีชั้นสูงอยู่ดี เพราะมันไม่ได้ถูกอุดโดยวัสดุคุณภาพ อย่างอมัลกัมหรือเรซินคอมโพสิตเหมือนปัจจุบัน แต่พวกเขาอุดมันด้วยตะกั่วดีบุกหรือเงินที่หลอมละลาย ซึ่งเป็นวิธีที่น่าตกใจอย่างมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานในปัจจุบัน แต่ก็ถือเป็นวิธีการที่ทันสมัยมากในยุคนั้นโดยโลหะที่กล่าวมาจะถูกขึ้นรูปในโพรงฟันเพื่อปิดผนึกไม่ให้ผุต่อไปและเครื่องมือที่ทันตแพทย์ใช้ในยุคนั้นไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อระหว่างคนไข้แต่อย่างใดเนื่องจากแนวคิดของทฤษฎีเชื้อโรคยังไม่ได้ถูกยอมรับอย่างกว้างขวางทำให้ขั้นตอนทางทันตกรรมมักนำไปสู่การติดเชื้อซึ่งบางครั้งก็อาจนำพาไปถึงขั้นเสียชีวิต ก็จบกันไปแล้วนะครับกับประวัติศาสตร์การดูแลฟันของมนุษย์ในยุคกลางเห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างจากยุคปัจจุบันอย่างมากทั้งเรื่องของความสะดวกสบายถูกสุขอนามัยอุปกรณ์ที่ปลอดภัยรวมถึงวิธีการถอนฟันออกมาด้วยแสดงให้เห็นว่ามันคือยุคที่ลองผิดลองถูกและยังไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งซึ่งก็นับว่าพวกเราโชคดีมากที่ไม่ได้เกิดมาในยุคนั้นที่ต้องนั่งเก้าอี้ทันตกรรมซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกประหารชีวิตหากคุณชอบคลิปนี้กดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดพิลึกในคลิปต่อไปและพบกันใหม่ในขนผีลุกคลิปหน้าเพราะโลกใบนี้มีเรื่องเหลือเชื่อเต็มไปหมด